กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับสำหรับเทปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาตามหาชุดเกราะซามูไรสุดเท่กันนะครับซึ่งชุดเกราะซามูไรอันนี้นะครับเป็นชุดเกราะของซามูไรที่มีชื่อว่าอินาบะนะฮะ อินาบะเป็นลูกศิษย์เอกของผู้เฒ่านิ้วโลหิตนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูถึงความเป็นมาของชุดชุดนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของศีรษะนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นศีรษะที่เราได้มาจากการไปประมือกับผู้เฒ่านิ้วโลหิตที่โบสถ์หย่อนใจนะครับในศึกที่เราไปตามล่าดาบทานโลหิตภูผาศพนั่นเองนะครับ และในเทปนี้นะครับเราจะมาตามหาเกราะนะครับเป็นเสื้อเกราะป้องกันสีขาวนะครับเนื้อหาบรรยายไว้ว่าอินาบะยังคงไล่ตามอาจารย์ที่ทอดทิ้งพวกเขาอย่างไม่ลดละเพื่อประดาบและตายในทานโลหิตภูผาศพนะครับ นั่นก็เพราะว่าอินาบะเป็นศิษย์เอกของผู้เฒ่านิ้วโลหิตนั่นเองครับ ซึ่งชุดเกราะเสื้อเกราะป้องกันสีขาวนะครับก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของที่เป็นชุดเกราะนะครับแล้วก็จะมีถุงมือแล้วก็เป็นส่วนของรองเท้านะครับ ก็จะเป็นเซตที่เราจะมาตามหากันในวันนี้นะครับซึ่งบริเวณที่เราจะมาตามหากันนะครับเพื่อนๆจะต้องวาร์ปมาตรงนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ อ่าตรงนี้จะเป็นถ้ำแห่งการอัญเชิญนะครับจะอยู่ในพื้นที่ของทะเลสาบเยือกแข็งนะครับให้เพื่อนๆวาร์ปมาลงตรงนี้ได้เลยครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกับบริเวณนี้เป็นอย่างดีนะครับ ครับผมแน่นอนครับว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เรามาเอาเท่าสงครามซึปุคุหรือ skill ขวานท้องนั่นเองนะครับ ในส่วนของชุดเกราะนะครับเราก็สามารถที่จะไปเอาที่ถ้ำแห่งการอัญเชิญนะครับส่วนหน้ากากเราจะต้องไปที่โบสถ์หย่อนใจนะครับเป็นสถานที่ที่เราไปเอาดาบทาโลหิตภูผาศพโดยการไปสู้กับ เอ็น พี ซี Invade ตัวหนึ่งนั่นก็คือผู้เฒ่านิ้วโลหิตนั่นเองครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับหน้ากากของผู้เฒ่านิ้วโลหิตนะครับถ้าเพื่อนๆเอามาใส่นะครับจะทำให้เพิ่มค่า Dex นะครับแต่จะไปลดค่าไมล์ลงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการบิ้วสายของเพื่อนๆด้วยนะครับว่าต้องการค่า Dex หรือค่าชำนาญมากน้อยเพียงใดครับ อ่ะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับถ้ำแห่งการอัญเชิญวิญญาณนะครับก็สามารถมาจุดพรตรงนี้ได้นะครับหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆวิ่งเข้าไปข้างในนะครับ ดันเจี้ยนนี้ต้องระวังนะครับข้างหน้าจะมีพื้นที่ที่จะเป็นหินทรุดลงไปนะครับถ้ามาครั้งแรกอาจจะต้องเผลอเหยียบหล่นลงไปก็ได้นะฮะอ่ะมาถึงจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะให้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับข้างหน้าจะมีหอยทากนะครับเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับให้เพื่อนๆทำการโจมตีหอยทากระยะไกลนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่ครับหลังจากหอยทากตายนะครับวิญญาณพวก monster ที่อยู่บริเวณรอบๆข้างหอยทากก็จะตายไปด้วยนั่นเพราะว่าหอยทากเป็นตัวที่อัญเชิญวิญญาณพวกนี้มานั่นเองครับ และแน่นอนครับว่าตลอดทั้งดันเจี้ยนนี้เราจะเจอหอยทากแบบนี้อีกหลายๆตัวนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องระวังก็คือ monster ที่อยู่รอบๆหอยทากนั่นเองครับ มาถึงจุดนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะเป็นทางสีเขียวนะครับ ผมจะทำการ buff ตัวเองให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าเห็นไหมฮะ ข้างหน้ามีวิญญาณซามูไรตนหนึ่งถูกอัญเชิญมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีหอยทากนะครับ หลังจากเราฆ่าหอยทากเห็นไหมครับ วิญญาณซามูไรตนนี้ก็ได้ สูญสลายมาลายสิ้นไปนะครับ และวิญญาณซามูไรนี่แหละครับ ที่เป็นวิญญาณของซามูไรลูกศิษย์ของผู้เฒ่านิ้วโลหิตที่ชื่อว่าอินาบะนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆจัดการเจ้าหมาน้อยพวกนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม จะบอกว่าให้เพื่อนๆทำยังไงนะครับ เพราะว่าข้างหน้าแน่นอนนะครับ ว่าจะมีหอยทากที่จะอัญเชิญอินาบะออกมาอีกรอบนะครับ อ่าตรงนี้หมาป่าสามตัวตายหมดแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าไกลๆนู้นจะมีหมาป่าอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ให้ปลาล่อออกมานะฮะ คราวนี้สังเกตนะครับ ไกลๆนั้นจะเห็นว่าอินาบะได้ถูกอัญเชิญออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะไม่สู้กับอินาบะและหมาป่าตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกระโดดขึ้นมาตรงจุดที่เป็นหน้าผาตอนแรกที่เราลงไปจำได้ไหมฮะ ตอนนี้นะครับอินาบะก็จะวิ่งตามเรามานะครับนี่ครับ อ่า ซึ่งเขาทำการ buff skill ซึปุคุเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับอินาบะจะไม่เดินขึ้นโขดหินมา ให้เราใจเย็นๆนะครับ รอจนอินาบะเดินกลับไปครับ อ่า และในระหว่างที่อินาบะเดินกลับไปนะครับ หอยทากตัวที่ทำการอัญเชิญอินาบะก็จะค่อยๆเดินเข้ามาหาเราเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนี้นะครับ หลังจากเรา buff ตัวเองแล้วนะครับ ก็ลงไปสังหารหอยทากได้เลยครับ และสังเกตนะครับอินาบะที่เดินกลับไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็สลายตายไปแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราจัดการหอยทากสองตัวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เราสังหารอินาบะไปสองตัวด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้ในจุดนี้นะครับ ให้เพื่อนๆหันหน้าล็อกเป้าไปทางอ่า monster ที่อยู่ในพุ่มไม้ที่เรามองไม่เห็นตัวนะครับ หลังจากนั้นให้ปาไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นหอยทากอัญเชิญตัวสุดท้ายครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้หอยทากอัญเชิญตัวสุดท้ายตายไปแล้วนะครับ ทำให้ monster ที่อยู่รอบๆนอก รวมทั้งอินาบะที่กำลังจะถูกเชิญมาก็ตายเช่นกันครับ คราวนี้ข้างหน้าเรานะครับจะมี item สีม่วงอยู่นั่นก็คือเป็นเสื้อเกราะสีขาวนะครับ และนี่ก็เป็นชุดเกราะที่เราตามหานะครับ เป็นชุดเกราะของ ลูกศิษย์ผู้เฒ่านิ้วโลหิตที่มีชื่อว่าอินาบะนั่นเองครับ ผมเชื่อว่าในเนื้อเรื่องนะครับอินาบะเนี่ยน่าจะเป็นซามูไรที่เก่งกาจนะครับ และอาจจะต้องมาเสียชีวิตณดันเจี้ยนแห่งนี้นะครับ ซึ่งทำให้พวกหอยทากอัญเชิญวิญญาณสามารถอัญเชิญอินาบะออกมา เพื่อสู้กับผู้มัวหมองที่บุกรุกเข้ามาณสถานที่แห่งนี้นั่นเองครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าในส่วนของ ดี แอล ซี จะมีเนื้อเรื่องของอินาบะหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมเองก็เพิ่งค้นพบนะครับว่าเอ๊ะเสื้อเกราะนี่มันมีความเป็นมาอย่างนี้นะครับ ก็เลยนำมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับอ่ะมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะวิ่งเข้าไปนะครับ และนี่ก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของห้องบอสที่ประจำอยู่ดันเจี้ยนอุโมงค์ถ้ำแห่งการอัญเชิญวิญญาณครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้ามาเลยนะครับ เราจะเห็นเป็นสาวกมังสาเทพผอมยืนเฝ้าอยู่นะฮะ มาถึงตรงนี้ก็เตรียมตัวจัดการให้เรียบร้อยนะครับ และแน่นอนนะครับว่ามันคือถ้ำแห่งการอัญเชิญวิญญาณ เพราะฉะนั้นสาวกมังสาเทพที่อยู่ตรงหน้าเรานี้นะครับ ก็จะเป็นร่างวิญญาณเช่นกันครับ แต่ถึงจะเป็นแค่ร่างอัญเชิญวิญญาณนะครับ แต่ความโหดนี้ไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลยนะครับ อ่าหลังจากที่เราเอาชนะมังสาเทพผอมได้นะครับ อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะครับ เพราะว่ายังมีมังสาเทพอ้วนอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับมันร้ายกาจใช้เล่นเลยนะครับ ดันเจี้ยนแห่งนี้นะครับ ลำพังทางมาก็ลำบากแล้วนะ บอสยังเป็นบอสอีกสองตัวนะฮะ เอาใจช่วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาถึงตรงนี้นะครับ skill ของเจ้าอ้วนนี้แสบมากนะฮะ ไอ้ที่เป็นเหมือนลูกบอลโยโย่อย่างนี้นะครับ กลิ้งไปตรงไหนก็คือทำลายตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูจังหวะให้ดีนะครับ ครับผมเรียบร้อยครับ ในที่สุดก็โดนทิชี last shot อีกจนได้นะฮะ ครับผมหลังจากที่มังสาเทพอ้วนตายนะครับ ก็จะมีหอยทากอัญเชิญวิญญาณโผล่ออกมานะครับ ก็ตัวนี้จะไม่โหดอะไรนะครับ ก็ฆ่าปกตินะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้เป็นไอเทมของรางวัลที่ได้จากดันเจี้ยนแห่งนี้ครับ ครับผมและนี่นะครับก็เป็นชุดเกราะซามูไรเกราะขาวของอินาบะนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถนำเอามาใช้มาใส่กันได้นะครับอ่ะเทปนี้ก็ต้องขอจบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์สาระจาก Figure Tube Channel ของเรานะครับ ลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่สำหรับเทปต่อไปครับ สวัสดีครับ